สบายด
สวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้อง
ีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เนาะพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้บ๊อบบี้สิมาเฮ็ดอะไรเนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดบังคลามเฮ็ดบังคลามสิมาต้มสิเฮ็ดบังคลามสิเอานี่
เฮ็ดข้าวก่ำมักข้าวหลามเนาะพ่อพี่น้อง
เขาก็มาคลาม
แม่นนี่ก็คือข้าวก่ำเนาะ แล้วเราจะเอาข้าวก่ำเนาะพ่อพี่น้องมาต้มมาต้มให้น้ำดำมันออกแล้วก็สิเอาข้าวสีขาวมาแช่เนาะพ่อพี่น้อง
แม่น
เนี่ย แล้วก็มังคลามก็คืออิหยังโลเห็นบ่
ไม่นี่แหละไม่ใช่ว่าบ่เขาเฮ็ด
เอาไม้ไผ่บ้านเนาะมาเฮ็ดบังข้าวหลามเนาะพ่อพี่น้อง
เอาปลายมา
แม่นเอาปลายของไม้ไผ่บ้านเนาะพ่อพี่น้องไม้ไม้ยะเฮ็ดได้แต่ไม้ไผ่บ้านเนี่ยบ่วะ
ไม่เหี้ยยังไงได้ไม่
ไม้อย่างอื่นเฮ็ดได้บ่
ไม่เหี้ยได้ของอีนะแม่นบ่นะ
ต้นเป็น ไม่ต้นเป็นนี่ยังปีนี่เกี่ยวมากอยู่เด้
ใส่เด้อเอาบิ
โอ้ ใส่เลยใส่กำหนึ่งเนาะพี่น้องเฮาสิลวกข้าว
สอง
กำหนึ่งแล้วก็สองเอาอีกหน่อยหนึงก็ได้
กำหนึ่ง เอาอีกนิดเดียว แต่ก็เบิ่งก่อนเดี๋ยวมันอันนี้ออกมาเลยฮะ
อ่า
โอ้มันเป็นสีแต่ดีค่ะ
เออข้าวก่ำมันสิเป็นสีดำเนาะพี่น้อง
โคตรมันว่าว่ะ
ต้มคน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 
คน คนเราคน
เด็กอืมจีนก็สิได้งาม
เออมันเป็นสีอันนี้สีดำ สนามละบ่แม่นสนามได้โผล่บ่จัก
ใส่ข้าวอีกจีนสิเป็นยังไง
บ่บ่ว่ะ
ใส่น้ำน้อยหนึ่ง
งั้นใส่บักได้นะ
หนู
ออกออก
อืม
ปลาน้ำได้กับพอดีอ่ะ
พอดีบ่ฮะ
พอดีแล้วเพื่อให้ไปยินข่าวจากตัวนั้นออกเนาะ
เออเพื่อไปใส่ข้าวตู้ข้าวสาร
ข้าวสารเท่ากับแซ่มันก็อิ่มน้ำในตัวนั้นฮะ
โลจะใช้คอยว่าเป็นคนตัด
จะตัดเป็นบ่พี่
บ่เป็นก็เป็นอะไรแล้วเขาตัด
นี่เขาเขา
เขาตัดนี่
เขาเขาเขาตัดนี่แต่เขามาตัดนี่
เออหูอยู่เขาตัดตัดคอมันฮะ
อืม ไปจ้อยให้ให้เขาตัวนี้ผู้บ่
ในเขาจะไม่ซุกเติมมันสีบแข็ง
ตัดแล้วนี่ดูห้องสิคะเดี๋ยวเนาะ
ใบสิไปตัดจังสัน
เอาเขาตัดอย่างไรค่ะ
มาสิไปทางนู้น
บ่ดูเขาตัดจังซี่ จังซี่แต่ว่าเนาะ
เออตัดจังสันก็ตัดสุดมั้ง มันอยากสบายเขาก็ซิดซิดซิด
มือบ๊อบบี้ดับบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้
บ่อย่ามันแตกค่ะนะ
บ่แตกหรอก
โซเทปเนาะเอา พอเข้าห้อง
คือเขาเฮ็ดขายเขาให้น้องสิบพันอันหนึ่ง
อันหนึ่งสิบพันหัวหนึ่ง
อันหาอันหาพัน
สิง่ายทำเนียนสิ ซ้ำน้อยๆฮะ
ทางในมันสิเป็นหูเนาะพี่น้องแล้วก็มันสิมีเจียห่อ
สิผ้าเอาท่านนะติ
ใบมันออกมา
อัดตัวมันไว้มันสิบ่ติด
น่ะอีปี้กูบอกมึงเลย
บ่
กูเผาพัน
มึงไปหา
เอาไปสิจัก
เตรียมเผาถูก
มันขนาดนี้วะนี่
แน่
เออมันสิบ่ติด
ต้องอัดหัวเนาะพี่น้อง
เอาเอาเอา
โอ้ตัว
แม่มันเฮาตัดใบแดดมันสิ
มันจะแห้ง
มันสิแข็งมันแห้ง
อ่ะมันแห้งว่ะ
เออ
เออมันก็บ่ติดบัดน่ะ
มันมีน้ำมันกระซุ่มเองมันเดือดจ้อยอยู่ทางหนังเขา
มันก็บ่ติดมันก็จะเป็นขาดขาดนะพี่
อืม มันเป็นเขาขา
อัดหัวเนาะพี่น้อง
ซุกแต่บ่บ่ตอนนี้
พอแล้วต้มน้ำดำมันออกแล้วพอ
บ่
บ่ให้มันสุกเติบกะยิกมันเตี้ย
บ่ไปจิกเพิ่น
เอาใส่น้ำตาลที่พี่ว่าสิใส่น้ำตาล
เออใส่น้ำตาลกระทะ
วันนี้ก็อันนี้นะเพื่อนมันมันอันนี้นะ มันอ่อนนะ เราสิได้ปรุง
ไปปรุง
ปรุงมือเดียวซะ
หนึ่งเก้าเจ็ด
ใส่ก็
น้ำตาลเอาไปแล้ววะ
เออเอามาแล้ว เอามาใหม่หามา
อันนี้มาบอกนี้มันจะยาก
อืมยำมาสิ
จับจับเอาอันนั้นจับอย่าจับอันนั้น มันฮ้อนไฟสิไปจับจะสรุป
สุกเด้
คอยคอย อ่ะ
หอมอีก ไปเอาใหม่อันนั้นนะมา เอาไปคนไปให้มันเย็นเลยบ่ปี
พอไปให้มันเย็นก็ได้
ใส่ด้วยบ่
มันจะได้มันสิเหนียวนะฮะ
เบิ่งค่อยคน
ฮะ
ถ้าใส่เขาด้วยมันสิเหนียวตามเย็นก็จังหน่อย
โอ้ ใส่น้ำตาลด้วยติ
เออใส่น้ำตาล
ใส่วงหนึ่งไปยังสิ
เดี๋ยวสิใส่ปีน้ำตาลที่ข้าวใส่
ใส่ต้นไหนสะ
ใส่ตอนเขาสิหายผุนมันจำตาลเขามันบ่เปลือง
ถอกใส่หูอันน่ะบ่
เออตอนเขาสิข้าวเขาจะเอาเขาหม้อพุ่นเอาเขาอันนั้นพุ่น
เฮาสิไปให้มันเย็นจักหน่อยเนาะเฮ้ยเนาะเฮาจังสิเอาข้าวที่เฮามาไว้ลงเฮามาไว้จักนาทีโล
แม่ เป็นท้ายชั่วโมงผมก็มาแต่
เฮ็ดบังสลาม
มาตั้งแต่เช้าโอเค
เช้าผม แม่น พอเห็นนี่แม่เราเฮ็ดให้
จักย่องอยู่บ่มาค่ะต้องเฮ็ดให้
ย่องเนี่ยจังได้ส่ำนี้คันบ่ย่อง
อ๋อ ข้าวเฮือนเฮามันดำเนาะบ๊อบเนาะ
แม่นเขาเขาอยู่เฮือนมันดำพอพี่น้อง
ข้าวอยู่เฮือนมันดำเนาะพี่เนาะอุ้ยโดคันใดข้าวใหม่มาใส่เนาะ
บ่มี
พวกนี้นะเขาใหม่นะฮะเขาใหม่พี่น้องเมืองมึงค่ะ
คือสิแซ่บแล้วค่ะแม่นบ่ เอามาบ่ค่ะ ของน้องน้ำตาลก็มีเนาะพี่น้องน้องหมูหวานหมูหวานน้ำตาลจังได๋มาเฮ็ดของเจ้าเด้อหมู
เขาใหม่ของเขาค่ะ เขาเฮ็ดหิวหิวมาแต่เช้า
ไปไปให้เขาอันนี้
อืมปี ว่าของเขายังใหม่แก่ นี่บ่ได้ใหม่อ่อนเท่าของเฮาซะแม่น
ของหมูหวานของน้ำตาลมีฮอตอันนี้ได้ของเขาค่ะ มีมะพร้าวทั้งในเนาะพี่น้อง
เขาใส่ข้าวแล้วบ่ฮะ
เออใส่ข้าวเรียบร้อย
เออ
ใส่ฮะ
เขาเฮ็ดเขาอันน่ะอีกำคือเฮาคือกันแต่ว่าเขาบ่อัน
เขาใส่กับข้าวของเขามีกับข้าวเขาใส่กับข้าว
โอ้ใส่เขาเบิ่งแหน่
อืมมันหนักมีหมดอ่ะ
อืมเดี๋ยวก่อนพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนสุกแล้วเด้อนะเนาะหน้าตาของไผสิเป็นตากิน
อืม
กับข้าวของอีตาล
ของ
ของ
ก่อน
ระหว่างของหมู
หวาน
ฮะ
หวานกับของน้ำตาลเอา
น้ำตาล
ไปเผาก่อนของเจ้าก่อน
สวัสดีค่ะหน่อย
อืมกับข้าวเอาข้าวก่อนบ่
พี่ไปเผาของเขาก่อนปะ
เผาของเขาแล้วมาให้
อย่าพา
สบายดีบ้างนิว
ตัวนี้อยู่บ่
ไปไปเผาของเขาก่อนไปมันเย็นนะตัว
อย่าพามา
เอาไกลๆเนี่ย
โอ้กูจะแต่บาสิตอบทางไหนตอบทางไหนตอบทางที่กันจะแต่บ
ต่อทางไหน
ตอนนี้เราก็สิตอกไม้เนาะพ่อพี่น้อง
คำคนละเบื้องที่พี่
หา
ตอกไม้เพื่อสิ เอาข้าวหลามหั่นเนาะ
เอาออกไกลๆ
เราสิเอาข้าวหลามหั่น
แต่ของอีปีค่ะมองอีซี่ค่ะ
อันนี้
กาดใส่นี่เนาะให้พี่น้อง
ค้าง
กาดใส่
เอาใหม่
โอ้ยจะสิตอกจั่งใด
เอาเขาต่อข้างนี้ข้างนี้เขาก็มัดไว้ใส่ทางนี้มันเขากาดข้างล่างเขาก็กาดจะสี่
โอ้จักเลย
ยามามันคือยามา
เอาใหม่หน่อยก็ได้เนาะปีเนาะ
เอาไหมซ้ำได้กันเลย
นี่ได้บ่จ้ะวะ
การของพี่ยังสูงมาก
มันอยู่อยู่ดักเขาวะ
อยู่วะมันจะว่าใหม่ก่อนบ่ล่ะ อันนี้มามัด
บ่ไหม
มาใหม่ มันสิใหม่เสือกมองเข้ามา
หาตอกมามัดก็ได้บ่
เอาเอา
พี่มีมะพร้าวของการนี้นะ
เออ เอาถือบ้างนะมาสิถือ
เออตัด ตัดมา สูงโพดบ่หรือว่าจังได
การเอาอันเล็กเหมือนกันไหม
สูงโพดติ
พอได้นี่หยุดก่อนออกบ้างนี่
เฮ็ดหมองอันนี้เนาะพี่น้องเฮ็ดหมองสิเฮาสิค้างมักขลาม
เบิ่งเผาก่อน
ข้าวเอา
ตอกมีดอ่ะพี่
ข้าวหลามอันนี้ใส่
จับให้แน่หมู
เดี๋ยวก่อน
ครั้งหนึง
จ้อยจะก็จะกินอยู่บ่
เอาบอล เดือดกินสามกูโร
เอาเปีย
พอใครอยู่จนเลือน
มาน่ะ
มัดโดด
โบ้จังจัง
ไป เอามาเผาหน้าของแก
เอามาหมูว่าน้ำตาลเอาลงอีกนิดนึงก็ได้ลูก
เอา ดูแฮะ
เผาก่อนนะ
โอเค
ระวังกูตัน
หรือว่าน้าสิเอาครึ่งกันมา เขาจะว่าค้างนั่นกับอันนั้นเนาะ
นะ มันอยากค่อนข้างที่สิสูงโพดเด้อดอก
โอ้ก็นี่ไงหน้าดิวก็เพลิน
บ่
เอาหมู
อ่ะพี่หมอหน่อย
อืม
จูไฟข้างหนึ่ง
ของหนูเต็มนะ
โอ้แม่นแล้วเหรอ มีสี่อันเนาะของหมู่บ้าน
ง่ายง่ายเสือก
อันนี้แม่นข้าวหลามของหมู่หวานเนาะพ่อพี่น้อง
โอ้ย จีสองอันก็พอแล้ว
มัน
จีวัดนี้แล้ว
หนาเบื่อน้ำลาย
นิ้วยังมึง
ฮะ
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่ใจของ
เดี๋ยวจะเอามาจีอีกบ่อยู่บ้าน
ข้าวหลามของหมู่หวาน หมู่หวานเอามาจี่อยู่นะ
ของแก้วคือใหม่แก่แท้ละ
แล้วก็อีพอ
เอา
จีสามอันพอแล้ว
มีสี่อัน
จีสามอัน
ถือถือ
หมู่หวานใส่ข้าวแล้วก็ใส่
อ๋อพี่ถือ
มะพร้าวมาเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องแล้วก็ม่าข้าวเรียบร้อย ก็มากัน
ปรุงแบบว่าปรุงมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องของ
แล้วก็
อ๋อ
ของหมูหวานของน้ำตาลเฮ็ดสำเร็จหูมาเลยมีแต่ว่าเอามาเผาแต่ว่าของบ๊อบบี้ ของบ๊อบบี้บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังจักอย่างเนาะ
มีแต่สิไปเตรียมให้
จีจีสามอันพอแล้ว
เอาคือว่าจีสามอัน
เอาเดี๋ยวเจ๊
เอา
พอเดี๋ยวดูจีสามอันก็พอละ
เอา เอาไว้เนาะ
เอาไว้อันหนึ่ง
ไม่แก้ได้มันสิติดอยู่บ่หนังของมันมันเคยเห็นแต่บ่เท่านั้น หืม
พอแล้ว
เออเจ้านิวตาลสามอัน ของหมูหวานน้องนิ้วน้องน้ำตาลเนาะสามอัน
แม่น
เดี๋ยวของปีใหม่คุณจอยอันเดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดเอาใหม่เนาะพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดเบิดนี่แล้วของเฮา ตอนนี้เฮาก็สิได้อันนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องสิได้เอาขาวลงเพราะว่ามันน้ำน้ำมันเศร้าอันนี้แหละ
สะหอนแล้ว
เศร้าเหาะนะเอาเกลือใส่
นิดนึงเด้ออย่าใส่หลายเดี๋ยวมันเค็ม
ได้ยินข่าวว่ามักเค็มใส่บ่ได้ปานใดดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ใส่นิดนึงเพราะว่ามัน
พอดีเด้อบ่
เอาครึ่งหนึ่ง
โอ้คือบ่มักเค็ม
บ่มันเป็นของหวานเราบ่ต้องใส่หลาย
ใส่เด้อแต่ว่าน้ำตาลนี่ ใส่เด้อ
ใส่ข้าวแล้วก็จั่งใส่น้ำตาล
มีลาย
ใส่จั่งใดก็ได้
มันสิเฮ็ดอันนั้นนำแต่ว่ามัน
ใส่ลงไปเลย
สีสวยสวยน้ำตาล
ว้างามกว่าของใส่น้ำตาล
สีงาม ของข่อยมันเป็นอันนี้ของเรามันเป็นอันนี้หมู
ข้าวได้
ข้าวก่ำ
ข้าวกำมันได้ของเพิ่นเอาใส่หน่อยหนึ่ง
ข้าวหลามข้าวก่ำ
โอ้ my god สีสวยจังน้ำตาล
พี่จะสิเฮ็ดอันนั้นเท่าใด
ฮะ
จะสิเฮ็ดอันนั้นบ่
อ๋อใส่รส
อ่ะลงบนโดดนะเผื่อ
ใส่ข้าว
พอก่อนก็ได้
ข้อย ข้อยยังอยากให้มันสีงามๆหน่อยติ
มันบ่งามดอกเพื่อนสิซิมเขาเพิ่มเขาก็มาเรียบเลย
บ่
โอ้บ่ต้องดำได้ก็ได้คือดำได้มันเกิดจากจังไดเด้อ
แซ่บได้สักปี
เอาใส่น้ำตาลบัดนี้
เด็กพอดี
เพราะว่าอันนั้นนะปี
ฮะ
ห้าห้าใส่กระบังมันเลยแต่บ่น้ำตาล
ได้ไม่ใช่
ใส่ไปเด้อ
อีบ๊อบ
น้ำตาลไม่ใช่เครื่องปรุง
เหรอ
จะมาสาดซื้อเนาะแบบข้าวต้ม
ค่ะนะ
ความรู้แบบ
หันข้าวมาได้เขาจะให้เกาเขากระเต้า
เอาถอกใส่เด้อ
เอา
เอาไปถอกสนามน้ำมันก็เจียน้ำตาลซื้อน้ำเป็นบ้า
บ่ โอ้เฮ็ดคือข้าวต้มบ่
เขายังสิเซอร์ออกนะหันปีเขาใส่ไว้ซื้อนะฮะ
แต่ชื่อๆว่าว่ายัง
ใส่ไว้ซื่อๆวันนี้คือบ่ตักเลย
คือบ่ตักให้ซะเลยซะเลยจอย
เอา
เออ
ตักให้ซะเลยจ้ะ
ปีใหม่ก็บ่เคยเฮ็ดเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
บ๊อบบี้ก็บ่เคยเฮ็ดแต่กี้บ๊อบบี้เฮ็ดแต่มาเขาอันนี้แล้วก็ใส่แล้วก็แล้วเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออตะกี้เฮ็ดเขาใส่เขากำเขากับเขาอยากใส่น้ำตาลเขาก็เซอร์ออกคือข้าวต้มเขาก็ซาน้ำตาลเขาก็ให้ใส่กระบังบัดนี้
เฮ็ดได้นี่
จังซี่ก็ได้จังซี่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
น้ำมันก็ยังสิใส่อยู่เนาะ
ได้เบิด น้ำเขายังสิใส่อยู่ไปหายเลย
หายเลยบ่
น้ำเขาก็ถิ่มคือเก่านะฮะ
ตัดติ
บ่ต้องเอาบ่วงมาให้บ่เปิ้นขอไปเอาบ่วงให้เด้อ
อืม
บวงก็จะตักเกลือให้ดิ
เนาะ
เอาบ่วงบ่ตักเกลือก็ได้เด้อ
ตัดปีกกระบัง
อ่ะ
เค็มบ่ตัก
นะออกบ่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ใหม่สิตัดกับบังเนาะ
ชุกกับว่านี่แม่
บ่ทันได้สุกน้อง
บ่หายบ่เป็นเลยปีเฮ็ดจังได
หาจังได้ก็ได้ขอแค่มัน
ขอแต่ข้าวมันลง
เข้าไป
กะบัง
อย่ามันเหี่ยนี่
มันก็เหี่ยลงถึงคือแล้ว
หายขอหาย มาก็เฮ็ดนะปี
เขาก็ร่ายแนวนั้นแหละ เขาสิร่ายแนวใด
อ้าวก็อย่าว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้
นี่แหละ
เลยบ้าบ้าจะคันเนี่ยเขาเขาไม่มีอ่าเขามีผู้อืมอ่าอันยังก็มีหู
เป็นแบบภาษาอีหยัง
หู
เอาภาษาเบียด
หูแมงก็มีหู สุก
โอเคผู้จอยบอกว่า ตัดออกมาแล้วต้องให้เลยเนาะพี่น้อง
นั่งแป้วอยู่ไป
เอาหยัง
บ่วงคือจังเขาเอามาให้จะสองการบอก
แป้วเขาซื้อชุบไปพุ่นนะ
แล้วเขาบอก
แล้วก็ เฮ็ดจังสิได้เนาะเอ้ยจอย ทั้งก็ได้แต่ว่า
ไหนว่า
มันต้องยัดได้ตรงนี้
บ่ให้ยัดได้บ่
เดี๋ยวแต่ บ่ต้องใส่เต็มเลยมันสิปูมออก
โอ้ ข้อยก็บ่เคยจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ทันเต็มดอกซั่น
อืม เป็นไงบ้าง
ไอ้ชีก็แบบเดือดนี่เนาะ
นั่งมักได้หลาย
สีสวยเป็นสีชมพู
ไปชีเลือดนู่น
ชมพูแก่
เอามาปี
ตักน้ำมันขึ้นมา
เต็มหรอวะ
อืมนี่ไงเนาะ
อืมนะคือไปชีเลือดเนาะ
อย่าใส่ล้นไว้ดิ
อย่าใส่มันสิไม่อยากไปจี้มันสิสวดออกคันบ่
ไหนมันบ่ทันเต็มข่อยอันนี้บ่ให้มันเหี่ยซื่อ
อ๋อบ่ทันได้เต็ม พอว่ามันเต็มแต่เดี๋ยวท่านได้เต็มอ่ะเดี๋ยวพี่ใหม่สิให้เนาะพี่น้องอันนี้
ลูกใครเห็นเลย
ของเอ๋ยไหนได้เลย
เชื่อของใคร
มันอยากอยู่คุณอ่ะ
ของเจ้าอยู่คุณน้อง
ใส่เขาไม่ได้
ตามไปดูอะไรไป
ของไผเด้สิแซ่บกว่ากัน
ไปซื้อกัน
เอ๋ยพี่แล้วก็ตอนนี้เฮาก็ให้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องได้จ้าอันโด
แม่นเรียบร้อย ได้หาหาบ่
ได้หาอันเนาะหาบ้อง
มันจะมาจี
เดี๋ยวเฮาสิมาจีกันเลย
พริกหรือว่าของเมื่อวาน
ยัง เดี๋ยวจังหน่อยขอสิพริกอ่ะเรียนกันเด้อจื้อๆเนาะของหมูหวานของน้ำตาลอยู่ทางอยู่ทางหน้าเนาะ
อยู่ตรงกลาง
เอาดูเอาใส่
ของน้องนิว
ข้าวหลามเราบ่ได้เฮ็ดมาเป็นเท่าหลายปีแล้วเนาะประมาณจักปีว่าเราบ่ได้เฮ็ดข้าวหลามมานี่
สิบปีละ
ข่อยบ่เคยเฮ็ดแต่ว่าข่อยเคยกินเนาะพี่น้องจำบ่ได้ว่าเคยเฮ็ดหรือบ่แต่ว่าข่อยเคยกิน
สิบปลาย เพราะว่า
เคยกินอยู่บ่เคย
ข้อยก็เคยคือกันเลยจ้อย
เราบ่ได้เฮ็ดข้าวหลามมาแต่เป็นเท่าหลายปีแล้วเป็นสิบกว่าปีแล้ว
เขาไปอะไร
แม่นเฮาก็เด้อมางุมมางิมหั้นนะ
ว้ายฮ้อน
มันก็เฮ็ดบ่อยากเป็นปานใดพ่อพี่น้องเอ้ย
เขาก็เชื่อ
สองสันที่ปี
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดมาเหิงแล้ว มีแต่ซื้อเพิ่นกินเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
บ่ได้ค่อยเฮ็ด
ซื้อก็บ่ได้ซื้อนะ
ซื้อก็บ่ค่อยซื้อนะ
ซื้อก็บ่ค่อยได้ซื้อเนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้ค่อยมีขายแถวบ้านมันมีแต่แถว
โอ้ย
ปากเซอิหยัง
แม่นแต่ปักเซ่เพิ่นเฮ็ด
มันเฮ็ดขาย
บางซ้ำนี่แหละปีบางหาพันบางน้อยๆ
นิวแกง
แพงเนาะ
เตะยังอ่ะนิวโอ้ยปอเลย
ซื้อกินก็บ่เคยซื้อกินจักเทื่อ
อ๋อ
แม่นไม่ใช่เห็นตะกี้เห็นอีแม่ซื้อได้ตะกี้
พี่หมูมาขี่กับหนู
แล้วมาแต่ซื้อนะผู้เฒ่าผู้ยังเพิ่นมักซื้อมานะเพิ่นนะ
บางคนเพิ่นก็ซื้อนะบางคนเพิ่นก็บ่ได้ซื้อต้องคอยเฮ็ดไผ่อ่อนๆเนาะเดี๋ยวไผ่แห้งเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อน
ไม่ไม่ใช่ของดิ
ไฟแห้งก็ได้นะกูว่าปี
สุกเนาะ มันสิไหม้ก่อนสุก
ไม่ไม่บักได้ได้
นี่
ต้องน้ำตาลกับหมูหวานเดี๋ยวสิได้กินก่อน
ของไฟปิ้งก่อนก็ได้กินก่อนถ้าจูไฟทางหลังพี่น้องพี่น้องทางหลังพี่กินก่อน
เขาเคยชุกเกอร์ว่ะไม่ไม่ใช่ของดิวอันนั้นของพี่นะของไพ่อันนั้นของพี่
ไก่สิสุกแล้ว
เดี๋ยวพ่อพี่น้องเราจุไฟทาง
ต้องดังมัน
เตรียมเอาของดิว
ปื้น
ตอนนี้ไฟไหม้พ่อพี่น้องผู้เอาออกเอาออกเอาออก
ป้าไหนปีว่าสูง
ไฟ
บ่
กบ
ไหม้
มันไหมอันนั้นซื่อๆบ่เป็นหยัง
เอาบ่น้ำ
บ่แล้วมั้ง
นางเอาหนังออกใช่ไหม
สมมือบ่พี่ค่ะ
เบิ่งสิไปเบิ่งอะไปพี่เบิ่ง
ว้าว
ไฟไหม้ไฟไหม้เอาออกเอาออก
หาใหม่มาครับคืออะไร
บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดจังซี่เด้อแหละ
เฮ็ดจังซี่เด้อก็ได้
เฮ็ดจังซั่นเลยมันจังสุก
เอาใหม่มานี่โด
ไม่ตัวไหนล่ะ
เอาเดี๋ยวเอาใหม่ห้องเอา
ไฟมันไหม้ไหม้อันนี้พ่อพี่น้องไหม้ที่เรากาดมันก็หักลงเลย
ไม้กาด
เออเอาโดดพื้นมันกับใหม่ไปผ่านเลย
เอาฟ้าจังซี่ได้ก็ได้
หรือว่าอวยมาทางนี้เลยก็ได้เพราะว่ามันอะไร
โอ้
ตอนนี้เราก็เผามาเกือบ
เกือบทุกละ
ครึ่งชั่วโมงแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วเราเผามาข้อยเบิ่งตอนนั้นยี่สิบสี่นาทีตอนนี้ห้าสิบเจ็ดอะ
ต้อง เอาปีพีกเบิ้งมามาเบิ่งนี่ได้บ่
ครึ่งชั่วโมงเลยแหละเดี๋ยวเราสิเผาต่อไปอีกประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งจะมา
อีกครึ่งชั่วโมงบ่หรือชั่วโมงหนึ่ง
อีกเครื่องเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งไปเรื่อยๆนะถ้ามันสุกก็คือว่าได้
อืม
ถ้ามันสู้ก็คือบ่ได้นี่
เผาอีกเฮิงเติบ
หม้อได้เลยนี่ตัวนี้นี่
ตัวนี้ไกลแล้วตัวนี้
เนจนใหม่แต่ปีใหม่
อาเดียวมัน
ใหม่อันไหนเลยฮะเอาเอาเอาออกข้างนอกก็ได้
พลิกพลิก
ว้าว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 
อู้มันมันออกมาเดี๋ยวคง
เร็วๆนะไปทำคน
ตัวนี้ใกล้สิสุกแล้วป้าไปเนาะโอ๊ยสุกใหม่แล้วบ่จักเนาะตัวนี้เนาะ
มาจากน้อง
อืมบ่ทันใหม่ดอก
อะไรสองคนทำหนูอยากเป็นคนจัด
น้าปีพริกแล้วบ่ตัวนี้
เดี๋ยวก่อนพลิกตัวนี้ก่อน
เอาเอาเอาไม้เหก็ออกมา
มันฮอต
หัวเกี่ยววะโก
ใส่นางเกี่ยว
อยากซุกแน่เลยนะฮะเดี๋ยวย่างทั้งหน้าเฮาปาดออก
เดี๋ยว
มันคือย่างหนาได้วะ
ไก่สิสุกเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยพลิกก่อน
เนี่ยจังหน่อยก็ซุกเลยนี่ เอาซ้ำเก่าบ่นี่
เร็ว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 
เอาลงอีกจักหน่อย
บ่ เอาตัวนี้
โอ้ยจะจีบเลยสิ
เอาเมื่อวานมันขาด มันหัก
เอาใหม่
ตัวนี้ซุกตัวจากกูต้องพาเบิ่ง
บอกเขาก่อนที่ทำมันเย็น
อุ้ย ป้าข้าวหลามมันแตกพ่อพี่น้องมึงยะเมื่อกี้นี่
ใส่ ใส่มามัน
ข้าวหลามบ่แตกหรืออิหยังแตก
บ่จักคือกัน
จะอิหยังแตกพ่อพี่น้องมันแห้งมื้อนึง
ถึงนางบ่พี่
เฮ้อ
ข้าวหลามบ่เบิ่งเบิ่งฮะ
บ่ขนาดบ่แตกติ
พื้นนี่
เนาะ
พื้นแตกว่ะ
พื้น
โดนน้ำมือ
อ้า มันคารามตัวนี้จนผุ
หน่อยได้
ป้าคะแนนแต่ไพ่บ่ผงเสนาเนาะพี่น้องป้า
ป้าจะตกใจเนาะ
อืม
มันแตกบ่จ้า
ก็ตก
บ่ขลามมันบ่แตกปกติไหมมันสิแตกก็คือไหมมันเป็นอันน่ะพุ่นเนาะ
ไม่ตัวนี้บ่จัก
ให้มันเป็นแบบอาดปอง
โอ้
เออ
แม่เราไปข้ามมันแตก
มันข้ามบ่
แม่นบ่นิว
เออ
ผู้ว่าข้ามแตกแม่นบ่
บ่แม่นบ่ขามได้สิแตก
มันสิแตกแห้งปานนี้บ่ข้าม
ไปพ่อพี่น้องไปถามสุกพู้นแหละ
ถ้าตอนสุกพอแล้วพ่อพี่น้อง
ถ้าตอนผ่าเนาะ
มันสิออกมาจังได
โอ้หมูหมูยับออกใหม่เลยเนาะพี่น้องสุกหมดแหละ
ใส่ใส่
สุกเรียบร้อย
เอาไปผ่าเดี๋ยวนะจุ่มนี่มัน
ซุปนี่เย็นนะบ่จัก
เบิดเท่านี้บ่นี่
บ๊อบเอาน้ำมาหมอดไฟแหน่
เออ เอาน้ำมาหวานในบ่อไฟที่ได้ขึ้น
น้ำตาเสบียง
เด้พ่อพี่น้องอันตัวนี้สี่อัน
กูว่าตุ
สุกแล้วเย็นแล้ว
หมดหมดมันสั่นหมดหมดโดดมันจะบ้า
หมอดไฟก่อนพ่อพี่น้อง
บ่ต้องเอาเข้าใกล้ใกล้กันนี่
เอาน้ำมาหมด
ก็แล้วกูว่าไว้ซ้ำ
แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะพ่อพี่น้อง
รวม แม่น
หลังจากที่เราเผาแล้วมันเย็นเนาะเราก็สิเอามาผ่ากันเลย
รวมทั้งเว็บนี่แปดอัน
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
พอดีคนละอันเลยนะคน
ของพี่เดี๋ยวหนูจะขวดออกให้
สวัสดีเด้อพี่น้อง
สบายดีบ่ลูก
เดี๋ยวเราเบิ่งว่าทางในมันสิน่ากินอยู่บ่เนาะพี่น้องว่ามันสิสุกอยู่บ่เนาะว่ามันสิเป็นคือเราฝันคาดหวังไว้อยู่บ่
คู่คู่จอยว่าอันน่ะ ว่าไหม
โอ้ชุบมันใหม่กันตัวนะตัวอีปอกอันผัดไงตัวนี้ก็ใหม่แล้วเนาะ
อืม หลายอันนะไหม
จะจะพาตัวเย็นก่อนแต่ว่านะว่า
จำนี้พอดี
จับแล้วเห็นตัวได้จับแล้วก็จับ
เครื่องไม้นี่เนาะ
อืมไม่ลูกไม่
เจ้าสอนเป็นสีบางกับปะ
เผา
เป็นเหลี่ยมบ่
เขา
เจ้าซออันอันที่ดำๆมันก้อยอยู่จังปอมันจังบ่เปื้อน
เนี่ยเขาขึ้นไปภูไปพาเขาก็ถือเขาไปเขาก็เฮ็ดจังซี่แหละกิน แม่นว่าไงจ้ะ อืม
โอ้
เขาขึ้นป่าขึ้นดงขึ้นภูขึ้นผานี่เขาก็ถือข้าวสารไปเขาก็นึ่งใส่นี้
แล้วพอเนาะเขาจังได้แต่อันนี้เลยเนาะ
อืม เขาก็เผาใส่นี่ได้กิน
ตอนนี้ไปมั้ง
แกงปูแกงปลากับแกงใส่นี่แหละใช่ป่ะอืม
สบังคลามว่าเออ
อะไร ปี
เอองามบ่ดิ
งามอันนี้
เห็นหน่อยหนึ่ง
ใช่ฮะ
ของใคร
นี่
อันนี้
มึงพากูถือเบิ่งยานี่โอ้ค่ะ
เออ เอาเบิ่ง
หอมบ่
มันยังหอนบ่เข้าอันนี้
บ่เผาใคร
เอาสัวออกทีละหน่อยเด้อ
โอ้อะ
มันสิติดมะพร้าวมันสิติด
เออ
มันมันหอนบ่จังเนาะ
บ่ติดติติดบ่
ติด
มันหอน
ติดห่อนปานเย็นอีกแค่แกะทำไมแกะออกก่อน
มันหอนบ่เด้อ
แกตัวมันเย็นเด้อไป
เออนี่นี่เดี๋ยวบ่ได้ติด
นี่อีปีดอกอีปีค่อยดอกอ่ะ เอ
เด้
ยงามงามสีอีกำ
ก็
ข้าวอีกำเนาะให้เด้อเดี๋ยวนี้
ก็ ใครนั่งไงแกให้ตาลมะ
อันนี้ของหนู
นั่งแกเองบ่
เดี๋ยวซอซอเอาสีดำๆมันออกให้ค่อย
แกะแกะเด้อ
นี่ของใครเยอะตัวนี้
เอออีว่าปอกจังซั่นเฮาปอกจังซี่ก็ได้
อืม
เดี๋ยวว่าเพชร
จีกอะเนาะ
อืม
จะเอาอีให้ค่อยเด้อ
เออ
นี่เด้อลูกมันสิตื่น
อืมหน้าของมึงสิหอดได้นี่
นี่คนดิวตัวนี้
ของอีตาดีของสตู
เอามาเลยคือฮะ
โอ้มันหอนมันหอนมันหอนก่อน
ขออันนี้นะ
อืม บ่หอดดอกมันหักรุดซื่อๆนะ
ไอ้เจ้าอันใหญ่กว่าหมู่
เบิ่งแต่โคตรที่นั่งเลยไผแหละขูดอันนี้มันออก
โอ้ยอิ่มไหม
เรากับตัวใหญ่กว่าหมู่
เราเคยปอก
ไม่ไม่อีนางมีอีกกอมันนางนะ
มันแตกเนาะ
ตาลคั่วข้าวจอกได้ลูก
นะเอา
นี่อันนี้ลายของน้ำตาลสวย
กินเนี่ยนอกนอกยอกกินนะ
อืม
มันคือบ่หวาน
เอามันคือบ่มันคือบ่เป็นจีอะวะตัวนี้นี่
เขาใส่น้ำตาลบ่ได้
จะเผาเฮ็ดดิป้าให้มันเย็นก่อนกันยังวะ
มันเย็นเนี่ยนะนะอันไหน
มันยัง
พอดีแซ่บ
ใช่
ตัวไรใส่ตัวเขาออกทับอีทับออกตัวมัน
อืมเย็นก่อน
ตัวนี้ของ
เย็นค่ะ
อ้อของฉัน
หนู
เอามาพายไว้ด้วยล่ะ
ขอโทษนะ
ตัวนี้ง่ายมาดิ
มีมีแต่อันงามๆเบิดหั้นแหละต่างแต่ว่ามันสิเขาสิพาออกมางามอยู่บ่
ตัวนี้ ไม้เฮืองมันก็
โอ้
เออ
ดอกเอาปีดอก
เอาพี่พา
อย่าอย่า
โอ้ขอโทษ
อืมนี่ดอกมันก็งามพอดี อ่ะ
อะไรเนี่ยที่ขาวๆเนี่ย
โอ้ยสิบนะอยากแห้งนะ
เนี่ยอันนี้นะมันอร่อย
มันติดเนาะมันยังหอนบ่มันติดข้อยก็บ่เคยจักเทื่อ
จาก
มันอันนั้นไม้เฮืองมันก็บ่ติดบ่อยากติด
ของเธอก็เหาะเนาะพี่น้อง
กินหน่อยนะ
ดูดิดูดิ
เพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
อืมอืม
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
เนื้อขาว
แซ่บแซ่บแซ่บ
ของตาได้สิแสบเมียขาว ดีดีจับจะ
มีอยู่ขาวยังเหลืออยู่ในอันนั้น
แม่นบ่
เออ
สิเผาเบิดก็บ่เผาเด้อนะยังสิเอามาเผาอยู่บ้านอีกไผสิเผาให้มึง ฮะ
เขามันจะเลือดแต่เนาะ
ฮะ มันอยากจะเป็นจังไดเนาะ คนงานเสร็จติ
คุณคุยกินได้จังเลย
กินน้ำกันโอ้
โอ้เป็นอันนี้ไว้ละหมุนไว้ละ
เดี๋ยวเออ
ชิมมึงจ้ะ ให้น้องนิ้วหันก่อน
นิ้ว ชิม นี่ใบตองอ่ะใส่ใบตองโอ้ยมันเปื้อน
หอม
ให้เมื่อวานน้ำตาลกินนะ
มาขอชิปป้าอะไรถ้าอยากชิมไปชิม
เอานี่เอา เบิ้งมันยังนี่ห่อ
อะไรอ่ะถ้าอยากชิมก็ชิมนี่ จับกินโดด
เอานะกันพาเองมาเอา
เล็กสองอันนี้
สองสีดำนี่บ่
เอาก่อนมานั่งพี่
อ่ะ น้ำตาลชิม
ชิมดิน้ำตาล อร่อยไหม
ชิมมังโม
หวาน แซ่บบ่
เดี๋ยวจะชิม
อืม
อืมแต่ง อืมแซ่บ อ่ะพี่อันบัวนะกัน
เข้าไปให้น้ำตาลร้ายเนาะ แซ่บเนื้อหอยพี่น้อง
แมวธรรมศาสตร์นี่ดีจ้ะ
อืมให้ไปบ่ได้ชาวเก
อืม
หนึ่งข้าวเส้นนี่ก็ได้ได้เนาะ
อืม
น่ะ โอ้แซ่บ
แซ่บเนาะหอยพี่น้อง
ดีมึงลองปอกบ่ แซ่บพอพี่น้องนะ
น้องพาข้างหลังน้ำตาลต้นมีอะไรบ้างคะว่า
มีข้าว
อืม
ตัวนี้มีข้าวบ่
หืม
เอาของใครของเราเอามาบ่
ของเราเองบ่มีหรอกค่ะ
อืม
ของน้ำตาลไม่หรอกค่ะ
เราตัวละ
เนี่ย
มันหมุนบ่ได้ได้หนังของมึง
โอ้นี่จะมีข้าวตัวนี้
จองกินแล้วมะพร้าว
มันติดได้หนังของ มันจักไปยัง
ดีแฮกะบอก
มันมันบ่งานทั้งเทิงพี่พ่อพี่น้อง
โอ้ยบ่สู
มันก็
มะพร้าว
มะพร้าวตัวเถอะมันแล้วฝนหนักน้ำมันลาย
อืม
ได้บูด พาเองนะมา
บ่สุกบ่ได้สุก
จุกอยู่ง่ายออกว่า
แซ่บตัวนี้
น้ำมันน้ำน้ำมันลายมันแล้ว
มันแล้วเนาะเอ้ยจ้อยบ่แม่นบ่กูเฮ็ดบ่ดีนะ
แล้ว
ตัวนี้ใหม่มันเทิงกว่าจังมันยังติดเนาะ
บ่ตัวนี้เอามาแต่งปานใดน่ะ
โอ้โหถ้าไม่ติดตามเนาะ
กินเนี่ยอันก็ได้กินเนี่ย
เอามาจอนพระฮะ
กินข้าวบ้างก็ได้
อืม ก็แกะกินเลยน้ำตาล
กับป้าบ่มันสิ
เถาะก่อนจะ
น้องเอาผ้าให้คุยป่ะ
ได้แล้ว
ยังเหลือสองอันเพื่อนพี่น้องพาต่อ
เออนี่
มันทั้งเรื่องมันนี่น่ะอะไร
เออมันน้ำลาย น้ำมันเสียลาย
นะ ลองจับน้ำตาลไปเนาะ
มะพร้าวมันอร่อย
อร่อยนะ
อยากใส่อยากอยากมักบ้านมาใส่น้ำตาล
อร่อย
เวลาใส่กวบเอาน้ำออกแล้วก็จังใส่น้ำตาลแล้วก็หายเขาแล้วก็น้ำหยอดลงหน่อย
เนาะ
แข็งแข็งอ่ะ
นึง
มันเป็นทำกันบ้าน
บ่นี้มื้อเธอน่ะเฮ็ดใหม่เขาเขายังยังอยู่
ให้มึง
มันคลามเฮาแล้วบ่มี
ไม่แข็ง
ไปขอเขา
คือแสบเลยเนาะ
ของอีของอีหมูหวานกับอีน้ำตาลแซ่บเนาะ ต่างแต่ว่ามันอันนี้ซื่อ
มันติดมันเหนียวแช่น้ำได้นะเนาะ
บอกเพื่อนไทยมะพร้าวได้ปะเจ้า
บ่นะแต่ขาลาแห้งบ่ติดแห้งอันนี้ตลาด
อืม
มันน่ะ
มันน้ำมันได้ได้
น้ำตาลอิ่มนะบ่
ยัง
ได้ตากล่องกิน
ๆเดี๋ยวไปให้ตะกล่องอัน
แซ่บไอ้ดีของน้ำตาลมันหักเสียดายมันเป็นจังซี่จ้ะ
นึกว่าส้มเพิ่นให้อ่ะ
มันมันนะ
กินส้มมันให้เอา
เอาของ
ไหนวะน่ะ อืม
ต้องใจเย็นเนาะพ่อพี่น้องเราต้องคอย เดี๋ยวผ่าพันมา
เรากินนั่งแล้วเนี่ย
เสียงบ่ค่อยมีเด่นนะนะก็อีโดห้องแล้วค่ะเสียงเบิด
เดี๋ยวแน่นอน
เดี๋ยวให้หน่อย
มัน
เล่นอะไรนะตาล
มาสนุก
อืมจับให้กู
ว่าแต่กล้องสิสนุกมา
น้ำตาลแซ่บ
นี่สิบ่กูให้จอยกูฟ้า
มาอันกูสิอันน่ะ
อิหยัง
มากิน
กินโลด
เนี่ยจงมาอัน
มันสิจบแล้ว
นี่ อาหารนะฮะ
อ้าใส่อันนี้งามเว้ย
อืม
ใหม่เฮางามเนาะพี่เนาะ
มันเป็นน้ำคนปอกเป็นเด้อ
บ่ใหม่เมื่อวานบ่งาม
มาอีตาลพาเฮิงแล้ว
เบิ่งบ่
อืม
จนมันแก่เนาะมันแก่แน่กว่า
โอ้ย
สวยว่ะนะ
จ้อนเข้ามาจ้อนเข้ามา
อืมอ้าวพึ่งมาสองมัน
พอแล้วบัดนี้เราก็แกะอันนั้นออกมา เออ เราก็แกะข้าวหลามเอาบัดนี้ เราก็แกะกิน บ่สิเอาออกมาแบบบ่ต้อง
กิน
ของใคร
บ่ต้องให้มันหักบัดนี้
กินน้ำกัน
บ่ฮักคือเก่าฮัก
คือฮักคือเก่า
ฮักสดมัน ว้าวว้าว
หักเลย
ฮอด
อืม
อ่าอันนี้
หักเห็นงามอันเดียวนะ
ฮักก็เห็นปอกงามมันเดียว
นี่มักขี้เคฟ
กินน้ำวับตัวนั้นแซ่บ
กินเอาขี้เคฟ
เอา เอาไปเบิดนี่โลด
กินน้ำกันกี่ก็กิน
โอ้อันนี้ยาว
โอ้ย
ขอโทษตา
อือหือ
อ้าเจ็บเนาะ
พอ
เอา
มีเวลานะติ้
เอา
เอาไหม
เอาบ่เอา
ชิมอันเถอะ
แต่อันนี้
มันแซ่บ มันบานของเอ็นตาล
ไปขี้คลิป
โอ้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 
เพราะว่าไปลงไปยังบ่ต้องหาอิหยังหรอกเพราะว่าเอาแต่เขาเนาะไป
อืมต้องเอาเขาเอาไป
อืม
อืม อ่ะ
เอาไปดูรถเป็นท้ายปีท้ายเดือนอยู่ป่าเนาะบ่มีหมอมีหยังเนาะ
พี่หมู อะไร นี่สวยนะ อืม เอา
ดูยัง
ถามก็จะได้มันตัว
นี่มา
ฮะ
มาทำตาลหน่อย พอแค่ คนคนใส่น้ำ
เสียงการบาดน้ำตาลเนาะ
อืม
เออเหรอ เนี่ยเนี่ย พี่พายร้านเนี่ย
ห้ามมาอายพาหายมา
จนมันจนมันไหนทั้งหลุมเนี่ย
โอ้โห
เอา เอาหน้าคือเห็นนะ
แล้วก็บังคลามมื้อนี้อาจสิ
ครับ
บ่ perfect แห้งปานใดเนาะเฮ้ยเนาะ
ครั้งแรกก็ก็เฮาฮักก็เฮ็ดครั้งแรกในชีวิตสมัยจัง
เพราะว่าเฮ็ดมั่วไปซื่อๆเนาะเฮ็ดมั่ว
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อันเฮ็ดตามบ้านก็บ่มันก็สิ มันคือเฮาเคยเฮ็ดจักบ่
อืม
แต่เป็นยุ่มมันยำ แล้วก็ถ้ามาคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อพี่น้องขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามบ๊อบบี้เด้อ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย